Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรีวิว ไอ ดี ตอนที่ สามร้อยสี่สิบสอง อีก ไอ ดี หนึ่งใน patch ใหม่ล่าสุด และ ไอ ดี นี้เขาบอกว่าเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ เอาตัวรอดได้ยังไงดูกันดีกว่านะ ไอ ดี ชื่อคุณเดเนียลนะ ตรึงเกือบทุกตัว เอฟ ทู พี นี่เลยนะมาถึงเนี่ยก็เจอกับตี้มาวิลก้าแบบจัดเต็มแบบที่สายฟรีเปิดได้ยังไงนะมาวิลก้ามีดาบประจำตัวด้วย โอ้โหแล้วเซโรเนนถือประจำตัวมาด้วยนี่จะจะเริ่มเวอร์แล้วนะ แต่โอเคที่เหลือก็เป็นอาวุธสายฟรีนั่นเองนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ไอ ดี นี้มีอะไรบ้างนะแล้วจะมีตัวใน patch ใหม่ล่าสุดหรือไม่นะซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในจุดที่เราค่อนข้างชอบมากใน patch ใหม่คือเกาะไอเนี่ยสวยมากนะชอบมากเลย ตอนนี้จะขิงหน่อยนะตอนนี้เล่นเนื้อเรื่องตามมาถึง patch ล่าสุดทันแล้วนะใน ไอ ดี ตัวเองนะไม่น่าเชื่อมากเลย สุดยอดไฟมามากช่วงนี้นะเพิ่งได้โหลมามาเล่นด้วยเออคลิปเปิดกาชาล่าสุดใครไม่ได้ย้อนดูเนี่ยย้อนดูได้นะว่า lakoi เปิดเรามารัวมากสรุปมันเราหรือรัววะรัวมากมาได้ยังไงนะก็ไปดูได้นะแล้วตามเดี๋ยวไปดูกันว่าเดี๋ยวนี้มีอะไรบ้างในก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้นะครับตอนนี้เนี่ยเราค้างค้างคาอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่เนี่ยหกหมื่นกว่าๆเนี่ยก็ฝากทุกคนด้วยนะจะได้ไปถึงหนึ่งแสนกันนะฮะแล้วก็ฝากผู้สนับสนุนใจดีของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังรวมผมด้วย พร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับ สิบ ที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ด้วยนะ ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมเศรษฐกิจ พบกันที่บูธ Richman Shop นะครับ มากลับมาดีกว่า เอ๊ะหรือว่า Genshin เนี่ยมันไม่มีคนใหม่เล่นแล้วมันมีแต่คนเดิมๆแล้วเราก็เลยรู้จักกันอยู่แค่นี้ไหม <laughs> หรือเราอาจจะต้องไปทำเกมใหม่ไหมถ้าเราอยากจะไปถึงแสน sub อ่ะก็โหวตมาหน่อยว่าอยากดูคอนเทนต์เกม Genshin กับ Star Rail เป็นหลักต่อไปหรือว่าอยากดูคอนเทนต์เกมไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมมาไล่ดูกันได้เลยนะนี่เลย Blazing Sun คันหนึ่งนะฮะอย่างเท่ Obsidian Codex แบบค่อนข้างสีสวยนะมาวิก้า สี่สิบ อาร์ หนึ่ง นะครับผม crit rate ห้าสิบเอ็ด crit rate สองร้อยยี่สิบเก้า ถือว่าปั้นมาดีเลยนะ artifact เซตนี้ก็โอ้โหนี่ไง โอเคอยู่นะก็ดูโดแบบหนึ่งสัก สี่ห้า โลนะแต่ละชิ้นนะเรียงเรียงอลองอารามอลองอารามแล้วก็อ่ะขอดูตัวด้านหน้าหน่อยไซโลเนนถือฟาโวเวลยี่สิบโอ้โหไม่คืออารมณ์ว่าไม่ซีเรียสอาวุธสินะ อันนี้คือใส่ใส่มาดักป่ะเผื่อแบบ lakoi ลืมดูอย่างเงี้ยมีเวลแปดสิบอันนึงตรงนี้ <laughs> เอาขออนุญาตเปลี่ยนเวลแปดสิบจากจีนมาก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> เผื่อได้เล่นนะ เอาแล้ว artifact เซต Cinder City อ๋อโอเคโอเคไม่ไม่ทองมากแต่ก็ตรงเซตก็ก็พอผ่านแล้วเซตเล่นแบบแบบเขาเรียกพอผ่านนะ เล่นได้แล้วแล้วซิลลี่นะฟาวเนียเช่นกันนะฮะ แล้วก็เป็น Cinder City เช่นกัน คือปกติเนี่ยถ้าคนที่แบบกะเอาสุดแบบละเอียดละเอียดอ่ะเขาจะไม่ใส่สองเซตนี้ทับกันแบบนี้ถ้าถ้าหมายถึงว่าเล่นกับตี้มาโมก้าอย่างเดียวนะ ก็จะไปใส่เซตอื่นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเช่นซิลลารี่อาจจะไปใส่ Instructor แทน แต่ว่าถามว่าเหมือนกันแบบนี้ได้ไหมก็ได้ในในแง่ที่ว่าจะได้เวลาเอาเซโรเนนไปเล่นกับตี้อื่นอ่ะมันจะได้ไม่ต้องมานั่งสลับของนะโอ้ยซิลลารี่ไม่ได้อัพ ulti ด้วยซ้ำอันนี้คืออัพเท่าที่ใช้สุดๆเลยอ่ะอ่ามาโมก้าดูไปแล้วแล้วก็เนเวียนะครับถือดาบอีเวนต์ ใส่เซต Night Time ซี ศูนย์ อ่ะโอเค มีอิโตะด้วยนะครับอิโตะถือ Sacrificial โอ้สายปลาวัวรัวๆเหรอ แล้วก็ใส่เซตฮักคืออยากรู้เหมือนกันนะว่าอิโตะปัจจุบันนี้มันยังพอไหวไหมแต่ถ้าอาบิสไม่อวยคงไม่น่าจะลงได้ละแล้วก็เวนติได้ข่าวว่าอวยเวนติ เฮ้ย นี่มันธนูประจำตัวของชัสกาหรือเปล่านี่มันธนูห้าดาวนะเนี่ย ก็แล้วฮะ อันนี้อาวุธปริศนาจริง ผมไม่เคยเห็นอาวุธปริศนาชิ้นนี้มาก่อนเลยใครมันจะไปเปิดธนูอันเนี้ยเฮ้ย ใส่เซตลงกับ attack เปอร์เซ็นต์เขาบอกเขาอวยเวนตินี่นี่คือจงใจเปิดมาให้หรือว่าปริศนาหลุดมาเนี่ย damage dealt by charge attack เพิ่มฮะเวนติสายมันนั่งยืนชาร์จยิงเนี่ยนะพูดเป็นเล่นใช่เหรอเล่นได้เหรอเล่นตอนสำรวจโลกอะน่าจะได้แต่เล่นในคอนเทนต์ Abyss ไม่น่าจะไหวเฮ้ยลิสลี่มีประจำตัวตั้งแต่เปิดมามีตัวที่สองแล้วที่มีประจำตัวโอ้โหลิสลี่ลิสลี่ ซี หนึ่ง ด้วยบ้าบออวยที่สุดใน ไอ ดี แล้วแต่เปิดมาสายฟรีเปิดเปิด ซี หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ได้ด้วยเหรอเนี่ยผมไม่ธรรมดาเนี่ยหรือเราดูหมิ่นสายฟรีหน่อยจริงๆสายฟรีขยันขยันเล่นเล่นมานานๆผมว่าก็น่าจะเปิดได้หลายอย่างอยู่เนาะแล้วก็ของทาง Ineffa นะ Missive Wind Spear นะก็อันนี้ก็ได้เลยนะ attack เปอร์เซ็นต์กับ อี เอ็ม นี่คือถูกต้องเลยนะเซต attack เปอร์เซ็นต์หมดเลยด้วยโอ้โหโอเค Ineffa แบบบ้านๆนะแล้วก็คอรินคอริน Finale of the Deep ประจำตัวสี่ดาวหูคอรินเหลืองอลามห้าชิ้นเลยว่ะเฮ้ยโอ้คอรินอวยไหมเนี่ยเจ็ดสิบร้อยหกสิบห้า attack สองพันสามนะฮะแล้วก็ไซโน่นะฮะไซโน่ไอดีนี้เฉยๆแต่เดี๋ยวจะได้เห็นไอดีที่อวยไซโน่กันนะกำลังมานะไรเดนนะสายอุ้ยไรเดนสายนี้ชอบมากชอบมากๆเลยไรเดนสายนี้เข้ากับแผ่นนี้มากเลยว่าไรเดนสาย อี เอ็ม เนี่ยแล้ว artifact มีแบบ Flower of Paradise ร้อนสี่ชิ้นด้วยดีสุดๆ เขียนอยู่เลยนะ Lunar Bloom Reaction Damage เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นปะอวย Lunar Bloom ตรงๆเลยอะเอามาเพิ่มในนี้ด้วยอะไอดีเราอะรู้ว่าเราอยากปั้นไรเดนสายนี้มากแต่ว่าพอเราเปิดไรเดน ซี สาม โคตรเสียดายเลยว่าแบบอารมณ์เหมือนกลุ่มดาวก็ไม่มีประโยชน์เลยมานั่งเล่นสาย Hyperbloom เนี่ยแต่มันแรงมากจริงๆนะดีไม่ดีมันแรงกว่าสายสับเองอีกนะถ้า patch เนี้ย patch ลูน่าเนี่ยแล้วก็นาฮิดะ Sacrificial นะโอเคทินารีนะฮะเฮ้ยทินารีมีประจำตัวด้วยมาได้ไงอ่ะมันได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอมันมายังไงอ่ะอยากรู้มากเลยทินารีอู้ทินารี ซี หนึ่งประจำตัวอุ้ยนี่เท่าพี่พี่อะไรวะพี่ลิสลี่เมื่อกี้เลยแล้วก็มีโมลานี่นะอ่าวุ้นสี่ดาวนะออฟซิเดน ไอดีสายฟรีเปิดโมลานี่ด้วยน่าสนใจมากอันนี้แล้วก็ เป็นฟูรินะถือฟาโวนะฮะฟูรินะถือท่อแป๊บน่าจะแรงกว่าไหมไม่แน่ใจแต่มีหรือเปล่าท่อแป๊บเหมือนมันต้องขยันตกปลาพอสมควรถ้าจะไม่ผิดอาจจะยังไม่มีฟูรินะฟาโวมันแรงไหมก็ไม่แรงมากเท่าไหร่เนาะ มีอย่างอื่นใช้ไหมเนี่ยก็ดูไม่ค่อยมีทางเลือกเหมือนกันเว้ยฟูรินะนี่ถ้าไม่โดน nerf ในใน patch ล่าสุดนี่เปิดประจำตัวยังคุ้มเลยนะเฮ้ยอลิชิโนไวเทเซลว่ะอย่างชอบวันนี้เป็นแบบว่าทางเลือก budget นะของอลิชิโนนะ normal attack มันได้เปอร์เซ็นต์เยอะมากนะอันนี้แบบสูสีกับสี่ดาวบางชิ้นเลยมั้งถ้าเคยเคยดูเปอร์เซ็นต์มันอยู่แล้วก็มีเลเน่ลีเน่ประจำตัวเนี่ยนะก็มีประจำตัวตัวแปลกๆเหมือนกันเว้ยลีเน่นี่มาไงวะเนี่ย The First Great Magic เนี่ยแล้วก็มีปู่จงด้วยนะถือ Black Tassel ว่าเจ็ดสิบนะฮะ Kazuha ก็มีนะถือดาบร่มแล้วก็มีเฉินเหอที่ไม่มีหอกเฉินเหอไม่มีหอกจริงจังมากเลยนะมีสเปนสปายนี่ดึงมาได้นะแชร์ได้นะเนี่ยสเปนสปายนี่ใช้ได้เลยแต่ดูเหมือนไม่ได้ปั้นเท่าไหร่ด้วยแบบอายากาศถืออเมโนมาแต่เดาว่าไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะเท่าที่ดู stat สิบสามแล้วแปดสี่แล้วสามเจ็ดโอเคกลางๆเออเป็นไอดีที่ก็ใช้ได้เลยนะคือแบบดูก็ดูเป็นสายฟรีจริงๆนะคือตัวก็ไม่ได้ปั้นมาเยอะมากแล้วหลายๆตัวก็ใช้แบบ build ที่มันค่อนข้าง budget แล้วก็ถือว่าปั้นทรัพยากรได้ดีปั้นตัวมาได้ดีมากๆนะสำหรับสายฟรีนะแล้วก็เขาบอกว่าผ่าน Abyss สิบสองทุกรอบด้วยซึ่งก็ถือว่าน่าประทับใจมากๆนะก็อ่ะเรามา test กันมาดูว่า lakoi จะเล่นผ่านหรือเปล่า <laughs> ไอดีโหดกว่านี้ยังยังลากเลือดเลยนะฮะไอดีนี้จะรอดหรือเปล่ามาดูกันเราไม่มีลูน่าบลูมด้วยนะสิลูน่าบลูมเราไม่มีแต่เรามีลูน่าชาร์จเพราะฉะนั้นด้านบนเนี่ยเป็น Ineffa แน่นอนแต่ด้านล่างเนี่ยเป็นอะไรดีอะจริงๆด้านล่างเราอาจจะเอามาวูก้าไปไปไถน่าจะได้อยู่เหมือนกันนะดูดูจากหน้ามอนแล้วเนี่ยก็ มาวูก้าตีเข้าทุกตัวลองเอามาวูก้าไปฟาดมาคุกเกงคีดูดีกว่าและด้านบนเนี่ยก็ต้องมีน้ำใช่ไหมก็อาร์ตี้ตี้โปรดเราเลย Ineffa ฟูดินะอ๋อแต่อย่างนี้ไรเดนก็ไม่ได้ใช้นะสิเออแล้วเราเอาตัวอะไรเข้าไปดีอะเออ Ineffa มีโล่แต่ถ้ามีตัวฮิวประคองอีกหน่อยก็น่าจะดีโอ้ยบอกนะคือนี่ผลที่ดาบฟาโวอยู่กับจีนน่ะแต่เซโรเนนก็ต้องใช้เหมือนกันแล้วเราจะเอาตัวไหนไปยื้อไปยื้อทีมนี้ดีชิโนบุเหรอหรือเหยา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 เก้าสิบนี่ปั้นแต่ว่าด้านบนนี่น่าจะแค่น้ำกับไฟฟ้าก็น่าจะพอนะเออเราเอาชิโนบุไปไปไปยื้อดีกว่าแล้วก็ตัวน้ำอีกสักตัวหนึ่งเออเอาซิงชิวก็ได้อะเอาสี่ดาวไปก็ได้เอาชิโนบุไปยื้อแล้วเอาสี่ดาวแล้วก็เป็น Ineffa ทำทำลูน่าชาร์จมันจะแรงไหมในทีมเนี้ยเพราะฟูรินะก็ถือฟาโวด้วยมันจะทันไหมคิดว่าทันไหมเออต้องมี Kazuha แบบนี้จะได้ปั่นนิดนึงอ้าว Kazuha ก็ได้ไปรวบๆหน่อยอ่ะดาบร่มน่าจะใช้ได้อยู่แล้วก็ชิโนบุเอาไปยื้อนิดนึงคือกลัวตายไม่ใช่อะไร <laughs> อ่ะลองดู อุ้ยแต่เจ้าของไอดีผ่าน Abyss สิบสองได้นี่เก่งเลยนะเนี่ยตัวตัวมันไม่ได้ดูแบบมี choice เยอะมากขนาดนั้นนะใช่ไหมเราว่าเราไม่ผ่านสิบสองแน่เลยแต่ว่าแต่ว่าลองดูแล้วกันเนาะ ถือว่าลองดูคือชิโนบุนี่ดูไม่ค่อยมีประโยชน์อะเอาจริง เดี๋ยวขอดูก่อนถ้า damage ไม่พออะอาจจะเอาชิโนบุออก เพราะว่าชิโนบุมันดูไม่มีประโยชน์จริงทีมเนี้ย นอกนอกจากฮิวนะ นอกจากฮิว มา แต่ว่าฮิวก็สำคัญเนาะ ทีมนี้นะเพราะมีฟูรินะด้วย เออเดี๋ยวนะหนวดมันมายังหนวดมาแล้วตรงนี้ตรงนี้ไป ป๊าบ ป๊าบ ป๊าบป๊าบป๊าบลง โอเคล้มสวย เฮ้ยทำไมมันแรงวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมัน damage มันพอไหวแล้วเนี่ยเลือดบอสมันลดไวอยู่นะ ทั้งที่เราก็ไม่ได้แบบ แค่ฟูรินะถือฟาโวกับ Ineffa บ้านๆเนี่ย เฮ้ยมันแรงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยมันแรงกว่าที่คิดเยอะเลยว่ะทุกคนเฮ้ย ดูดิ เฮ้ยชนะแล้วเนี่ยเฮ้ยนาทีกว่าเองเดี๋ยวนะ Ineffa เขาแรงขนาดนั้นเลยเหรอ จำได้ว่าก็เป็นอาวุธแบบธรรมดา วุ้เจ๋งว่ะ มามาดูมาบูก้า ซี ศูนย์ อาร์ หนึ่ง กัน อ่ามา แบบแรงๆเปี้ยงเข้าไปอุ้ยตายไปเลยหายไปเลยว่ะ เจ๋งจัด โอ้โหเจอบอสตัวนี้ต้องสบายล่ะ ยกเว้นโดนบอสตบหัวทิ่มอ่ะ <laughs> คือสบายแน่นอนถ้าไม่โดนบอสตบหัวทิ่มก่อน แต่มีโล่ซิลลารี่ด้วยมีฮิวด้วยไม่น่าจะตายนะ นี่ไงห้าแสนไม่ได้ เมื่อกี้มารูก้าเลือดเมื่อกี้เห็นเลือดมารูก้าปะเมื่อกี้ใครเห็นเลือดมารูก้าปะ <laughs> มารูก้าเลือดเหลือประมาณพันเดียวเมื่อกี้เกือบน็อกแล้ว เมื่อกี้อีกนิดนึงมารูก้ากูน็อกแล้ว นี่เอาไปอีก นี่หมุนหมุนหมุนโอ้โหเวลพลัยทุกฮิตเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้สู้ได้อยู่อุ้ยห้องเลขดาวเต็มว่ะไม่น่าจะเชื่อโอ้โหไอทีมมารูก้านี่ก็ลื่นอยู่เนอะมันกด burst บ่อยไง เอาว่ะโมคิดเมหน่อย ไป Ineffa ฟูรินะชิโนบุลุย ลุย Kazuha รวบเข้ามาเออแล้วก็ปั่น สวยครับชิโนบุช่วยแปะไฟเพิ่ม ฟูรินะแปะน้ำเพิ่ม เปี้ยงเออ Ineffa แปะเพิ่ม แปะไปแปะไปทุกอย่างแปะไปครับ เออมาแล้วบอสมาแล้ว มา Ineffa ยิงชิโนบุไป ไปฟูรินะ burst burst ไป ขึ้นลง Kazuha ดับล่มไปดับล่ม Ineffa burst มากดกดเลยทันทีไปยัง ชิโนบุมารับฮิวโอเคมีโล่ Ineffa ด้วยช่วยกัน นี่มาใหม่ ป๊าบดูหน้าชาร์จไปคุณบอสมันอึดว่ะรอบนี้ตัวนี้อึดตัวนี้อึด ตัวนี้อึดหน่อย ไม่เป็นไรเราค่อยๆไปนี่เรารู้หน้าชาร์จไปเรื่อย ไป Ineffa ไป ulti ฟูรินะ ulti อีกนี่ มันเริ่มเจ็บมันเริ่มเจ็บมันเริ่มเจ็บแล้วครับ มันเริ่มเจ็บแล้วครับนี่ ขึ้นลงอุ้ยก็ถือว่าทำเวลาได้ดีมากเลยนะ เฮ้ยแปดนาทียี่สิบเองใช้ได้ใช้ได้กับกับทีมที่ไม่ได้คาดหวัง damage แบบนั้นน่ะ โอ้ยเจ๋งว่ะ ทีนี้ห้องนี้แหละไม่ง่ายเพราะว่า มาวูก้ามันอาจจะปาดไม่โดน <laughs> คือห้องนี้กลัวอย่างเดียวกลัวมาวูก้าปาดวืดอุ้ยปาดโดนว่ะครั้งแรกโอ้โหไม่น่าเชื่อ นี่นี่นี่เฮ้ยมาวูก้า rotation เดียวเก็บได้สองตัวสุดยอดอ่ะ โอ้โห นี่กูเล่นดีหรืออะไรวะเนี่ยฮะ rotation เดียวเก็บได้สองตัวได้ไงอ่ะ ได้ไงวะเนี่ย ไป นี่เมลไปดิโอ้โหสวยจัด โอเค ตัวชุดสุดท้ายแล้วน่าจะทันนะ ไป แปะน้ำแข็งขอพลังงานเออแล้วมาก้าปาจบนี่ โอ้ยเวลาเดี๋ยวตั้งนานเหลือสี่สิบวิเฮ้ยทำไมสายฟรีมันโหดจังวะหรือตัวมันถูกพอดี เฮ้ยทำไมสายฟรีมันโหดเงี้ย เอาว่ะไปต่อ ไปต่อ หมุนลงปั๊บ เปิดเบิร์ดไปเลยโอเค ทีนบูแปะสายฟ้าเออไปต่อ ตายแล้วครับ ทีนี้ตัวบอสมา มา Ineffa burst เรียงหุ่นโอเค Kazuha สองมือกระจายหุ่น เหมือนการตัดสินใจเลือก Kazuha มานั้นจะถูกต้องนะ ไม่ยั่ง ล้มมาดิล้มชัวร์ ล้มชัวร์ล้มแล้ว การตัดสินใจเลือก Kazuha มาน่าจะถูกต้องนะใช่ไหมใช่ไหม ใช่เหอะใช่แหละผมว่าใช่แหละ <laughs> กูกูคุยกับใครวะเนี่ย คุยกับคนดูนะฮะ เออถูกต้องนะฮะ ไปฟูรินะโอ้โหผมประทับใจทีมนี้มากจริงๆนะมันอาจจะเพราะ buff Abyss ด้วยแหละเพราะมันอวยปฏิกิริยาเราไง ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าประทับใจมากจริงๆรู้สึกมันแรงกว่าที่คิดอะ หรือหรือผมกำลังโดน buff Abyss หลอกอยู่ <laughs> buff Abyss มันอวย Lunar Charge ไงน่าจะโดนมันหลอกอยู่ด้วยส่วนหนึ่ง เพราะเรารู้สึกว่าทีมนี้แรงเกินเหตุมากเลย เนี่ยดูดิมันแรงอย่างนี้ได้เหรอดูดิโอ้โหมันจะจบวะเนี่ย เฮ้ยจบแล้วว่ะ เฮ้ยจบแล้วว่ะจบเร็วกว่าทีมไอดีก่อนหน้านี้อีกเดี๋ยวนะหรือเพราะ Ineffa Ineffa ขี้โกงเหรอ
力を思い知りなさい。
มาเบนเน็ตไป มาบูก้าป่าให้โดนทุกตัว สวย กว้างจริง เรื่องความกว้างนี่ ขี้โกงจริง ใช้ได้ ได้หมด โอเค มา มา มาปะทะกันดีกว่า ไอมาคุเกงคิ มึง มึงเจอ มึงเจอเทพไฟกูหน่อยอีซามูไรงุ้ยเง่า โอ้ย สวยมาก แรงมาก very good โอ้โหแทบจะล้มไปตัวหนึ่งเลยเนี่ย เรามาเก็บตัวนี้ก่อนดีกว่า เรามาลดเลือดตัวนี้ดีกว่า เฮ้ยทีมนี้อึดมาก ทีมนี้ใช้ได้มาก
手加減なしよ。
มาเดินนิดนึงและ อันติไปโอ้หายหมด เฮ้ยมูก้า ซี ศูนย์ อาร์ หนึ่ง มันโหดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อ่ะ rotation อีกรอบนึง
口封じは
น่าจะจบแล้ว
ね。
อีกรอบนึง อีกรอบนึง ไป เปี้ยงเขาให้ โอ้ตัวนี้มันเหมือนไม่ติดธาตุน้ำแข็งนะ แต่มันตายแล้วหุย เป็นอดีสายฟรีที่ดาวเต็มง่ายสุดจะเล่นมา อาจจะเพราะอาต้องต้องแบบหมายเหตุก่อนนะจะเพราะ buff Abyss ด้วย แต่ว่าโอ้โหมันเร็วมากจริง เฮ้ย ประทับใจแล้วเนี่ย โอเคก็จบไปสำหรับของคุณเดเนียลนะ ก็ค่อนข้างน่าประทับใจมากๆนะ ขอดู stat Ineffa ใหม่นิดนึง เนี่ยมีสี่ Wind Spear หกสี่ดาวอ่ะ artifact attack artifact attack attack ด้วยซ้ำอ่ะ ซี ศูนย์ด้วย โอ้โห แต่ว่า stat เขาดีจริงแหละ แบบคัดคัด artifact มามาน่าจะดีเนี่ยโอ้โห crit rate สิบสามเงี้ย เนี่ย crit damage เก้า อี เอ็ม อีกหกแปด crit rate เจ็ด ถ้วยถ้วยก็เป็น attack เปอร์เซ็นต์นะเนี่ย โอ้แต่เข้าใจว่าแบบ เข้าใจว่าแบบพวกตัว patch ใหม่เนี่ยมันจะเป็นมันจะลดการใช้ถ้วยท่าลงแล้วเพราะ damage มันมาจากปฏิกิริยาแทนไง โอ้โหแล่มว่ะ แล้วดูดูดูสภาพตีแรกเมื่อกี้นะ ดูฟูนินะนะ ถือฟาโวเห็นไหม ถือฟาโว artifact Golden Trope เนี่ยดูดูคีดิ อ๋อ นี่เหมือนคุณคุณดูไปแล้วเจ็ดสิบห้าร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าสูงอยู่นะ ในของฟาวู แต่ก็ ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนั้นอยู่ดีอะชิโนบุก็แบบไม่ได้ Hyperbloom ด้วยซ้ำชิโนบุคือ คือเอาไปฮิวล้วนๆอะชิโนบุเมื่อกี้ไม่ไม่น่าจะมีบทบาทอะไรเท่าไหร่เมื่อกี้น่าจะแค่แปะท่าจริงๆนะ น่าจะแค่แปะท่ากับกับฮิวอะ แล้วก็ Kazuha ก็สี่ลมกับดาบลมปกติ แต่มันเคลียร์เร็วมากเลยอะอาจจะอาจจะเพราะโดน buff Abyss หลอกด้วยแหละ แล้วตี้ซิลลี่นี่ก็เป็นแบบบ้านๆทุกตัวเลย ก็เร็วกว่านี้คิดเยอะเลยก็ ถือว่าสุดยอดนะสำหรับไอดีนี้นะ ยอดเยี่ยมนะฮะถามว่าเปิดตัวไหนต่อดีก็ได้หลายตัวเลยนะ เพราะว่ามี Ineffa นะ แล้วก็ยังไม่ได้เปิดรัวมากกับฟลินส์ก็ก็ข้ามได้นะคิดว่าข้ามได้ Ineffa ตัวเดียวก็ดูจะเล่นได้แล้วในคอนเทนต์ตอนนี้ แล้วก็ไปเปิดตัว patch หน้าเลยนะ หรือเปิดตัวอีก patch หนึ่งก็ได้นะ เปิดอะไรนะตัวไม้หรือรอเปิดโคลัมบิน่าเลยก็น่าจะยังจะได้เลยดีเนี่ยก็ โอเคสุดยอดไปเลยก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณส่งไอดีด้วยที่ส่งไอดีเข้ามานะครับผม วันนี้ก็ฝากติดตามช่อง Lakoi Play กันต่อไปด้วยนะสำหรับทุกคนนะและใครสนใจรีวิวดีแบบนี้ก็ inbox มาได้แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ช่วงนี้ทุกช่วงอยู่แล้วจะตอบช้านิดนึงนะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้า inbox มาแล้วไม่ตอบเนี่ยก็ไม่ไม่ต้องแปลกใจนะก็คือจะค่อยๆแบบมาตามตอบแต่บางทีก็แบบบางช่วงหนึ่งวันบ้างบางช่วงสองวันบางช่วงเจ็ดวันก็มีนะบางทีก็จะแล้วแต่แล้วแต่ภารกิจนิดหน่อยนะก็ขอบคุณสำหรับการอดทนรอนะฮะโอเควันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายวู้